มาก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเดี๋ยวครูจะมาสร้างข้อตกลงภายในห้องมาก่อนโอเคไหม ข้อแรกคือถ้าขณะครูสอนอยู่ เด็กๆทุกคนจะต้องตั้งใจเรียนเชื่อฟังครูแล้วก็เคารพครูทุกคนภายในห้องข้อที่สองก็คือห้ามเด็กแกล้งกันห้ามเล่นกันภายในห้องถ้าเด็กเห็นเด็กคนไหนแกล้งกันภายในห้องนะเดี๋ยวจะมีกิจกรรมพิเศษให้ทำเดี๋ยวให้ลงไปข้างล่างด้วย นี่ไม่ต้องมาเฮเลยไม่ต้องมาเฮเลยไม่ต้องมาเฮเลยชอบ
สนใจ สนใจ
ข้อที่สามเลยก็คือห้ามคุยกันถ้าอยากจะถามครูให้ยกมือขึ้นโอเคไหม โอเคไหมเนี่ยเอาไม่ตอบเลยไม่จะฝากจากบ้านเราอ่ะ เดี๋ยวต่อไปครูบอลจะมีกระดาษมาแจกให้คนละหนึ่งใบ มา กระดาษใบนี้เดี๋ยวจะให้ทุกคนเขียนชื่อชั้นแล้วก็เลขที่ของตัวเองเอาไว้เดี๋ยวค่อยไปเอาเดี๋ยวค่อยไปเอาโดยกระดาษแผ่นนี้จะเป็นกระดาษสะสมคะแนนเดี๋ยวถ้าเด็กคนไหนตั้งใจเรียนตอบคำถามได้เดี๋ยวครูบอลจะมีสแตมป์รูปหัวใจติดให้ตามช่องต่างๆถ้าเด็กคนไหนได้หัวใจเยอะที่สุดเดี๋ยวครูบอลจะมีของรางวัลมาแจก โอเคไหมตั้งใจเรียนนะ มาก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเรามาทวนข้อตกลงก่อนดีกว่าถ้าสมมติว่าครูบอลสอนอยู่หรือครูนายครูเอิญสอนอยู่เราต้องปฏิบัติตัวยังไงครับ ตั้งใจเรียน อะไรอีก
เออค่ะไม่ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น มาไม่เล่นกัน โอเคเดี๋ยวทุกคนตอบได้แล้วเดี๋ยวต่อไปมาพบกับครูแอมดีกว่าครูแอมจะพาไปสนุกสนุกโอเคไหม
เอาละค่ะ ครั้งที่แล้วจำได้ไหม แต่วันนี้ครูมีเพลงใหม่ มานำเสนอก็คือ หัว ไหล่เอวและเท้าอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูคุณครูทำให้ตามแล้วก็ทำตามร้องเพลงตามนะ หนึ่งสองสาม
หัวไหล่เอวไหล่
เอวและเท้าเอวและเท้าเอวและเท้าหัวไหล่เอวไหล่เอวและเท้าเอวเท้าเอวเท้า จำพอจะได้ไหม
ทำไมเท้าคุณครูพูดเป็นเท้า
ไม่ไงเท้า
ทำนองไงทำนองทำนอง มา มาลุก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 มาทำอะไรเร็วมา
ลุกขึ้น
ไปไหน
เดี๋ยวใครทำผิด เดี๋ยวจะให้คุณครูช่วยมองใครทำผิดมาโชว์เลย มาแข่งกัน เอายังหนึ่งสองสาม หัวไหล่เอวไหล่เอวและเท้าเอวและเท้า เอวและเท้าหัวไหล่เอวไหล่เอวและเท้าเอวเท้าเอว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 ใหญ่เลยเอาใหม่ตั้งใจตั้งใจ
มีสติลูก
เออต้องมีสตินะเดี๋ยวครูจะทำผิดนะเดี๋ยวจะมองครูนะ หนึ่งสองสาม หัวไหล่เอวไหล่เอวและเท้าเอวและเท้าเอวและเท้าหัวไหล่เอวไหล่เอวและเท้าเอวเท้าเอวเท้า
ติดตามครู
ใครมั่นใจว่าทำไม่ผิดเลย ใครมั่นใจไหม
ใครมั่นใจใครมั่นใจ
เดี๋ยวมีแต้มให้นะ
เออมีแต้มให้
ไปโชว์เพื่อนสักหนึ่ง
ไหนไหนลองไม่ต้องทำแล้วให้
นะ หนึ่งสองสาม หัวไหล่เอวไหล่เอวและเท้าเอวและเท้าเอวและเท้าหัวไหล่เอวไหล่เอวและเท้าเอวเท้าเอวเท้า เหมือนเท้าบางคนอยู่บนนี้เลย เท้าใครก็อยู่บนนี้เมื่อกี้ โอเคค่ะ
คุณปอนว่าไงคะ
ไหนอะไรไหนอะไร
ใหม่อะไรคะ
เส้นอะไรเนี่ย
ดูใกล้ๆเห็นไหม
ไหม
ไหมพรม
ไหมพรม อันนี้รูปอะไรคะ อ้าวเคยใช้ไหม อันนี้ล่ะ เอาไปทำอะไร และอันนี้ล่ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมว่าอุปกรณ์เหล่าเนี้มันเอาไปทำอะไรได้บ้างไหนลองมองรอบตัวดูซิว่ามีอะไรแปลกใหม่วันนี้แปลกตา โอ้รู้จัก
อะไรนะเรียกว่าอะไรนะ
อีกทีขออีกที
ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง
เขาเรียกว่าอะไรนะ
มาแปะให้หนึ่งครั้งตอบคำถามนะ
แล้วมันทำมาจากอะไรอ่ะ ทำจากผ้าไหมทำจากอะไรอีกได้บ้าง ตะเกียบทำจากอะไรได้อีก กรรไกรเออเก่งเนาะเด็กที่นี่แต่ว่าวันเนี้ยครูนายมีรูปรูปหนึ่งมาให้ดูมันคือวัสดุอุปกรณ์ชนิดหนึ่งแหละที่อยู่ในอำเภอของเราในชุมชนของเรา มันคืออะไรคะ อันนี้รูปอะไร
ตอบเลยตอบ
ไม่กวาดก้อนเล็ก
อะไรนะคะ
นี่เราเคยเห็นไหม
นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่เรียกว่าอะไร
ไม้ไผ่ ในชุมชนเรามีเยอะไหม
มีเยอะมาก
แถวบ้านมีแบบคนเฒ่าคนแก่จักสานบ้างไหม
ก็เห็นที่
อ๋อที่วัดมีนั่นแหละ อันเนี้ยมันก็สามารถเอามาทำเขาเรียกอะไร ธุงมันสามารถเอามาทำได้เหมือนกัน มันเป็น วัสดุจากชุมชนที่สามารถเอามาประยุกต์ในการทำธุงได้ความจริงอ่ะธุงอ่ะมันจะเป็นแค่ไหมพรม ตะเกียบกรรไกรกาวเหมือนที่ครูเปิดอุปกรณ์ให้ดู แต่วันเนี้ยคุณครูจะพาเด็กๆอ่ะมาทำด้วยวัสดุอย่างนี้นั่นเอง แต่ว่า เด็กๆคงจะรู้จักธุงไม่มากพอถ้าไม่ได้เรียนรู้เรื่องสนุกๆจากครูแอมแล้วก็ครูปาบูนะคะ ขอเชิญครูแอมกับครูปาบู
ทุกคนลืมตาขึ้นทุกคนลืมตาขึ้นเดี๋ยวมาข้างหน้าเดี๋ยวมาข้างหน้าเร็วเรามาดูเร็วโรงละครเรื่องนี้ดีกว่าหัวใจซีนีมา เดี๋ยวเราลองมาดูซิว่ามันจะเสนอในเรื่องอะไร
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ หัวไซซีนีมา
ผมมาแล้วผมมา
มีอยู่วันหนึ่งณหมู่บ้านกลางป่าแห่งหนึ่งในภาคอีสาน อันมีทิวเขาล้อมรอบหมู่บ้านผู้คนในหมู่บ้านอาศัยกันอยู่อย่างมีความสุข โดยมีพ่อผู้ใหญ่บ้านและพ่อหมอเป็นผู้ดูแลคนกันอย่างมาอย่างช้านาน แต่ในขณะนั้นเองก็ได้มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น มีเสียงชาวบ้านโหวกเหวกโวยวายวิ่งหนีมาจากท้ายหมู่บ้าน
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย
ต้องตั้งใจดูละครด้วยนะ พอมีคำถาม
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเองเป็นอะไรกันไปเจออะไรกันมาวะ
พ่อผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่ที่ท้ายหมู่บ้านมันมีตัวอะไรไม่รู้ มันน่าเกลียดมากๆเลยพ่อผู้ใหญ่ช่วยพวกเราด้วย
ขณะนั้นพ่อหมอก็ได้เดินเข้ามาได้ยินพอดี
ฮะ มันคืออะไรกันนะ พวกเองพูดว่าอะไรนะข้าขออีกทีสิ พ่อผู้ใหญ่ท้ายหมู่บ้านมีตัวอะไรก็ไม่รู้ น่ากลัวมากเลย มันคือพวกภูตผีปีศาจนะสิ
เออพ่อผู้ใหญ่ ภูตผีปีศาจหรือหมู่บ้านของเราไม่เคยมีภูตผีปีศาจมาก่อนเลยนี่
นั่นสินั่นสิอยู่กันมาตั้งนานไม่เคยเห็นมีอะไรแบบนี้เลย ใช่ใช่ใช่แล้วมันจะทำอะไรเราไหมพ่อหมอพ่อผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บ้านได้หันกลับไปถามพ่อหมอ พ่อหมอแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะขืนปล่อยไว้อย่างนี้หมู่บ้านของเราต้องกลายเป็นหมู่บ้านผีสิงแน่เลย
อ่ะพ่อหมอพูดว่า ข้าก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน แต่ข้าว่าก็พอจะมีวิธีอยู่บ้าง เดี๋ยวข้าจะลองคิดดูนะว่าจะทำยังไงให้พวกภูตผีเนี่ยมันออกไปจากหมู่บ้านเราได้
เอาเลยพ่อหมอจะทำยังไงก็ได้ให้มันออกมาจากหมู่บ้านเราอ้อแล้วถ้ามีอะไรให้พวกข้าช่วยก็บอกได้เลยนะพวกข้าพร้อมจะช่วยอย่างเต็มที่เพื่อให้พวกมันออกไปจากหมู่บ้านของเรา
พ่อหมอและชาวบ้าน ได้ร่วมกันคิดหาวิธีการ จัดการภูตผีปีศาจ
อ้อ ข้าคิดออกแล้ว พอจะมีอยู่วิธีหนึ่งข้าขอเรียกมันว่าการทำทุงใยแมงมุม แต่ว่าพวกเราทุกคนเนี่ยต้องช่วยกันทำนะ
ได้เลยครับว่าแต่พุงใยแมงมุมเนี่ยมันจะช่วยพวกเราได้ยังไงเหรอครับ
ก็จะช่วยขับไล่สิ่งไม่ดีออกจากหมู่บ้านไงล่ะ
และชาวบ้านก็ร่วมกันทำตุงใยแมงมุม
คืออะไร
แม่
ที่คืออะไรของแม่หัวหน้า
เอาล่ะ เอาล่ะทุกคน เท่านี้ก็น่าจะพอที่จะไป แขวนไว้ตามสถานที่ต่างๆแล้วนะ เดี๋ยวเย็นนี้เราไปเจอกันที่วัดนะทุกคน
ไปวัดไปทำอะไรเหรอพ่อหมอ
ไปเวียนเทียนไงล่ะไอ้นี่
ทำไมต้องเวียนเทียนด้วยเหรอพ่อหมอวันนี้วันอะไรเหรอครับ
ก็วันนี้วันขึ้น15 ค่ำเดือน 3ตรงกับวันมาฆบูชาไง นี่พวกเองลืมกันหมดแล้วเหรอ
ลืมสนิทเลยครับ
เอาละเอาละหลังจากนี้ข้าจะขอแต่งตั้งให้วันนี้เป็นวันที่หมู่บ้านของเรา ร่วมกันทำตุงใยแมงมุมกันทุกๆปี
ได้เลยครับพวกเราทุกคนจะช่วยกันอย่างเต็มที่ทุกปีเลย
และชาวบ้านทุกคนก็นำไปติดตามที่ต่างๆของหมู่บ้านเพื่อขับไล่ภูตผีปีศาจต่างๆ แล้วก็ไม่มีภูตผีปีศาจได้มาเยือนหมู่บ้านนี้อีกเลย
เย้ ไอ้พวกผี ออกไปเลย
เอาผมให้กับนักแสดงของเรา เป็นไงกันบ้างจากที่เราได้ดู ละครเรื่องนี้ไปจะรู้สึกยังไงบ้าง
ความรู้
ได้ความรู้แล้วมีอะไรอีก เจอผีไหมได้เจอผีไหมเจอ
สนุกไหม
สนุก เอาวันนี้คุณปอนมีคำถามมาถามอยู่ทุกคนตั้งใจฟังคำถามนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆเด็กๆรู้จักพุงยางูไหมครับ รู้จักเคยเห็นที่ไหน ภาคเหนือ
ภาคเหนือ
อะไรเด็กคิดว่ามันอยู่ภาคอะไรภาคเหนือใช่ไหม แต่จริงๆแล้วธุงใยแมงมุมมันมีต้นกำเนิดมาจากภาคอีสานโดยมันจัดในช่วงงานเทศกาลมาฆปูรมีศรีทวารวดีฟ้าแดดดงยางจังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ภาคอีสานแล้วเด็กคิดว่า นอกจากธุงที่อยู่ภาคอีสานแล้วภาคต่างๆมันยังมีอยู่ไหม คิดว่าภาคต่างมีไหมมี ภาคเหนือเราเรียกว่าอะไรรู้ไหม เรียกว่าอะไรเห็นเด็กๆเคยพูดอยู่นะอะไรตุงตุงอะไรนะ ภาคเหนือเขาเรียกกันว่าตุงส่วนภาคกลางเรียกว่า รู้ไหมรู้ไหม ภาคกลางก็เรียกว่าธงภาคใต้ก็เรียกว่าไม่นะภาคอีสานเรียกว่า ทุง ภาคเหนือเรียกว่า ตุง ภาคกลางเรียกว่า ธงภาคใต้เรียกว่า ธงแล้วเด็กคิดว่าธุงใยแมงมุมเนี่ย มันจัดขึ้นในงานอะไรนะที่ครูปอบอกไปงานอะไรมาไง มาฆบูชาตรงกับวันที่เท่าไหร่ตรงกับวันใด15 ค่ำเดือน 3แล้วเด็กรู้ไหมครับว่า ธุงใยแมงมุมเนี่ยถูกคำว่าธุงเนี่ยมันมาจากภาษาอะไร ภาษาอะไร ภาษาอีสาน ภาษาอะไรที่เราแบบใช้ในการสวดมนต์ใช้ในการสวดมนต์
บาลี
บาลีไม่กับ ภาษาบาลีก็คือเป็นภาษาบาลีสันสกฤตซึ่งคำว่าธุงเนี่ยมาจากภาษาบาลีสันสกฤต แล้วเด็กๆคิดว่าธุงมันมีทั้งหมดกี่ประเภท ลองเดา
อะไรนะ
มีสามประเภทบวกเพิ่มสามหน่อยบวกเพิ่มสามหน่อย สี่บวกสี่บวกเพิ่มสี่
มีใครมากกว่านี้ไหมมีใครให้มากกว่านี้ไหมคิดว่ายังไงกี่ประเภท มีแค่สองอ่ะเป็นใคร
เท่าไหร่นะ
เอาเลย
ตอบได้ของรางวัลให้นะ
ใครตอบได้ได้สติ๊กเกอร์ ได้รางวัล
หกประเภทโอ้ยหกประเภทเลย โดยประเภทแรกเรียกกันว่าธุงลาวโดยธุงลาวคือเป็นธุงที่ทำมาจาก ผ้า โดยการทำลงมาเป็นราวต่างๆที่เคยเห็นไหม ไม่เคยเห็นเราเรียกความมีรูปให้ดูด้วย สองเรียกว่าธุงชัยธุงชัยคือเป็นธุงแห่งชัยชนะคล้ายๆกับแบบนี้เลย นี่ แต่ก็คือจะถักล้อเรียงมันเป็นแบบนี้เลยเข้าใจไหม อะไรนะอะไรนะ ใช่สลับสีทำแบบนี้เลย ลองจับดูลองจับดู สามเรียกว่าธุง12ราศีธุง12ราศีก็คือเป็นธุงที่ทำไว้บนกระดาษผ้า แล้วก็มีการวาดรูปสัตว์12ราศีเข้าไป
ไม้ตัวนี้ใช่ไหมเอาไม้ดูใช่ไหม
ใช่ใช่เรียกว่าไม้อะไรเรียกว่าไม้อะไร ตอบอะไรเจ้าตอบอะไรตอบไข่ ประเภทที่สี่ก็คือ ธุงเจดีย์ทรายใครเคยไปเทศกาลสงกรานต์มั่งเคยเห็นไหมที่เขาก่อเจดีย์ทรายแล้วมันมีธงปักตามทรายอ่ะ เนี่ยเรียกว่า ธุงเจดีย์ทรายอันที่ห้าคือธุงไส้หมูธุงไส้หมูก็คือเป็นธุงที่ตัดจากกระดาษแก้ว หกก็คือเป็นธุงใยแมงมุมก็คือเนี่ยแบบนี้เลยที่ครูจะพาทำกันในวันนี้ จำไว้นะคำถามพวกนี้เดี๋ยวครูบอลจะมีถามในตอนเล่นเกมด้วยวันนี้จะมีเกมสนุกๆมาให้เล่นด้วยอยากเล่นไหมอยากเล่นไหม อยากเล่นปะ อยาก โดยชื่อเกมชื่อว่าอะไรเดี๋ยวครูบอลจะพาเด็กๆทุกคนไปเล่น
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน นั่งลง
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครูบอลมีเกมสนุกๆให้นักเรียนทุกคนเล่นด้วยนะครับที่จะมากดเป็น
คุณจะโผล่ไหน โผล่กันแล้วโผล่ก่อน เร็วต้องรำก่อน รำด้วยรำด้วยรำ เออเดี๋ยวแม่สอนนะ วนนู่น วนโต๊ะ เห็นไหมว่ามันมีความสำคัญจะเราพาเด็กแห่ไปวัดเรากำลังเดินไปวัดอยู่เนี่ยเดินไปวัด ทางไกลหน่อยไปวัดทางไกลหน่อย ไม่ค่ะทางโค้งเราต้องแห่ไปวัดเฮ้ยเราเดินนำกันไม่ได้
ลื่นมันลื่นระวัง
ต้ม
เราจะเอาธุงใยแมงมุมไปติดตามที่ต่างๆของวัดเพื่ออะไรนะ
เพื่ออะไรเพื่อเข้าไล่ผีเพื่อขับไล่สิ่งที่มันไม่ดีออกจากงานบุญของเรา
ใช่แล้วก็เป็นการประกาศให้เทวดารู้
โชว์ทุ่งหน่อยโชว์ทุ่งหน่อย
ครูจะให้เวลา5 นาทีในการไปติดตามที่
ไปติดเนี่ยติดตามมานี่ของ
ใช่แขวนตามเชือกต่างๆได้เลย
ต้นเสาวัดก็ได้
โอเคอ่ะเริ่มได้5 นาที มาครูถือนี่ค่ะโอเคค่ะ เอาเลยติดตรงไหนอย่างติดตรงไหนติด
ระวังล้มด้วยนะ
ระวังลื่น
ติดยังไง
มัดเลยลูกมัดตรงไหนก็มัดเลย
ม้วนเลยช่วยกันติดนะช่วยกันติด
นี่นะนั่งคนถ่ายดิมัดแล้ว มัดแล้ว
กิจกรรมในวันนี้สนุกไหม อะไรนะโมพูดว่าอะไรนะ โมพูดว่าอะไร
น้ำโม
อยากดูใช่ไหมน้ำโม เป็นไงสนุกไหมสนุกไหม แล้วเรารู้ยังว่าวันนี้เราเรียนเรื่องอะไร อะไรว่าทุงอะไรนะ ทุงใยแมงมุม อยู่ภาคอะไร ภาคอีสานแล้วแต่ละภาคมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันหรือไม่ แตกต่างกัน ภาคอีสานเรียกว่า ทุง ภาคเหนือเรียกว่าตุง ภาคกลางเรียกว่า ธงเห็นไหมว่าแต่ละภาคมันก็มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปเราเห็นไหมครับว่า ธุงของเรานั้นน่ะนอกจากไหมพรมแล้วเรายังสามารถใช้อุปกรณ์อื่นมาทำได้คืออะไรเอ่ย เขาเรียกว่าอะไร ตอกไข่ซึ่งตอกไข่คือ ซึ่งตอกไข่นะเป็นวัสดุจากธรรมชาติของอำเภอ อะไรนะอำเภอที่เราอยู่ อำเภอบางคล้า อำเภอบางคล้าแล้วนอกจากตอกไข่เรายังใช้อุปกรณ์อะไรอีก อะไรนะ หลอดแล้วอะไรมีอะไรอีกหลอด ตะเกียบ กล่องนมเห็นไหมครับว่าวัสดุต่างๆเนี่ย ในที่เราเอามาใช้ที่เหลือใช้แล้วเราก็สามารถนำมาทำประดับตกแต่งธุงของเราได้โดยธุงมีความสำคัญยังไงครับเอาไว้ทำอะไร ไล่ผี ไล่ผีนอกจากไล่ผีแล้วคือยังเอาไว้ประดับงานบุญเห็นไหม และธุงมีทั้งหมดกี่ประเภทจากที่ครูบอกไปตอนแรก
6 ประเภท
6 ประเภทประเภทแรกเรียกว่าอะไรนะธุงอะไร ธุงนี้นะธุงลาวเราเคยเห็นธุงลาวไหม
แล้วก็มี
ธุงชัยธุงชัยก็คือเป็นธุงที่แข่งชัยชนะก็คือขับไล่สิ่งที่มันไม่ดีออกมาธุงชัยก็จะคล้ายกับธุงใยแมงมุมแบบนี้แล้วมีธุงอะไรอีกธุง ธง12ราศีธง12ราศีก็จะเป็นธงที่ทำจากบนกระดาษ แล้วก็วาดรูปสัตว์ต่างๆที่เป็น12ราศีขึ้นมา แล้วก็มีธงเจดีไซน์ธงเจดีไซน์ใครเคยไปงานเที่ยว
สงกรานต์
สงกรานต์ไหมใครเคยไปบ้างเคยไปไหมใครจะไปยกมือขึ้นแล้วเคยไปเกาะเจดีไซน์ไหม
แม่ค่ะ
เค
ไปฉีดน้ำอย่างเดียว
ย ฮะ
ไปฉีดน้ำอย่าง
ไปฉีดน้ำอย่างเดียวแล้วถ้ารอบนี้เราไปนะเราต้องไปเกาะเจดีไซน์แล้วเราสังเกตดูเขาจะมีการปักธงเห็นไหมที่เป็นธงสามเหลี่ยมนั่นน่ะเขาเรียกว่าธง
หนูเคยเห็นตามการ์ตูนค่ะเขาจะเป็นเกาะทรายแล้วเขาจะมีธงเกาะ
ใช่เนี่ยเขาเรียกว่าธงเจดีไซน์แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นนี่ ธงใยแมงมุมที่เราทำกันในวันนี้เห็นไหมว่าธงใยแมงมุม อ่ะแล้วเราคิดว่าธงใยแมงมุมที่เราทำเนี่ยแต่ที่ครูสอนไปมันทำในเทศกาลอะไร
มาค่ะบูชา
บูชาก็จะขึ้นในที่ไหนนะของภาคอีสานจังหวัดอะไรกาฬสินธุ์นะเห็นไหมครับว่าธงมันมีความสำคัญอย่างมากเลยเอาไว้สำหรับไล่ผีเอาไว้เชิญเทวดาต่างๆลงมาเพื่อจะปกปักรักษาคุ้มครองงานบุญแล้วก็ไล่สิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวเราเอาวันนี้ครูขอขอบคุณเด็กๆทุกๆคนที่ตั้งใจเรียนอย่างมากเลยนะคะที่เรียนกับคุณครูทุกๆคนจำชื่อครูของแต่ละคนจำชื่อครูแต่ละคนได้ยังครูชื่อครูอะไร
กาฬสิ นธุ์ ชื่อปอ
ครูปอนครูอะไร
ครูปอ
ครูบอลครู
นาย
นายครู
ครู
ครูอะไร
ครูตอ
ครูต่อครูอะไร
ครูใจแอน
ครูใจแอมเห็นไหมเห็นไหมเด็กทุกคนก็จำชื่อครูได้แล้วอยากเรียนแบบนี้อีกไหมอยากเรียนอีกไหมอยากเรียน
ภูมิใจไหมวันนี้ทำสวยไหมของเรา
เดี๋ยว วันนี้สวยไหม
เดี๋ยวมาถ่ายรูปกันดีกว่า
เดี๋ยว